สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งตัวบนให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะพามาชมตลาดโรงเกลือด้านถนนใหญ่ครับ ซึ่งตลาดโรงเกลือแห่งนี้เป็นตลาดที่ใหญ่มากขายส่งของมือสองทั้งของ
ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝัน
มารับชม ก็ฝากกดติดตามช่อง
ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดโรงเกลือมาอีกล็อกหนึ่งของตลาด
พาเที่ยว
ก็เขาจะมีขายอันนี้ทองชุบครับ เสื้อผ้าอันนี้เครื่องทอง ก็นี่เกี่ยวกับหม้อหม้อหุงกะละมัง ตรงนี้เขาบอกว่าให้จอดรถฟรีก็คือพวกพ่อค้าแม่ค้าครับไม่ได้เกี่ยวกับพวก เดินทางไปเล่น ถ้ารอปภเขามาเห็นว่า จอดนานเกินคือข้ามวันเขาก็จะล็อกล้อ เนี่ยครับ มีทุกอย่างทางนั้นก็จะขายร่มขายแหขายอะไรไป แต่ละล็อกเขาก็จะ ยาวเข้าไปนู่น ครับ ก็ ถนนแต่ละล็อก อันนี้เป็นถนนเมนผ่ากลางเขาจะ กั้นไว้ประมาณสัก สี่ร้อยเมตรนะครับให้ผ่าเป็นถนนอย่างนี้เป็นล็อกเป็นล็อกไป นะทางโน้นก็ประมาณสักสองร้อยเมตรก็เป็นล็อกหนึ่ง ของถนนตลาดโรงเกลือ เดี๋ยวไปดูจุดอื่นครับ เดินถ่ายไม่ได้ ไม้กันสั่นไม่ดีครับ ก็มาอีกหนึ่งล็อกครับจะเห็นได้ว่าตลาดโรงเกลือเขาจะจัดโซนไว้สินค้าและแต่แต่ละประเภทไว้ใกล้ๆกันอยู่อันนี้ก็คือเป็นจักรยาน เหมือนของเด็กเล่นทั้งสกูตเตอร์ทั้งอะไรประมาณนี้ นี่ก็ สำหรับรถกอล์ฟนี่ก็จะมีตามทุกมุมอะไรประมาณนั้นให้ลูกค้าเช่าทั้งมอไซค์ เพื่อให้หาซื้อของเนี่ยหันมาฝั่งนี้ก็ยังเป็นจักรยานกับทองชุบ ครับ คือเป็นหลักก็มีอย่างอื่นต่อไปนี่ เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้า เป็นของขายเบ็ดเตล็ด คือแต่ละล็อกนี้เขาพยายามรวมสินค้าเท่าที่ผมสังเกต เพื่อให้ลูกค้าหาง่ายแต่ละกลุ่มแต่ละโซน นะครับที่เลยไป ก็เห็นร่มเยอะๆนั่นก็เป็นร่มทั้งแผงเหมือนกัน มาด้านนี้ก็ เป็นร่มครับ ก็ทองชุบ เครื่องครัวสกูตเตอร์ไฟฟ้าจักรยานเด็ก เดี๋ยวผมจะเดินไปข้างหน้าด้านโน้นนะครับ ว่าล็อกล็อกอื่นสินค้าจะเปลี่ยนไป จากหลักจักรยานไฟฟ้าแล้วก็ร่ม เป็นอะไรดู มาทางนี้สินค้าจะเปลี่ยนแล้วนะครับ เป็นเครื่องประดับยนต์ ทางนี้ เป็นเครื่องประดับยนต์ก็จุดนี้ก็ยังเป็นเครื่องประดับยนต์ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่ง ก็จะเป็นพวกนาฬิกาพวกรองเท้าแล้วครับเป็นเครื่องไฟฟ้าแล้วก็ เกี่ยวกับสินค้าตกแต่งสวน การเกษตรนะครับเดี๋ยวผมจะดูฝั่งตรงข้ามเขาขายอะไร นะครับฝั่งนี้เป็นสินค้าการเกษตร ยังไม่เห็นกลุ่มกางเกงยีนก็น่าจะกลุ่มหนึ่ง อันนี้นะเป็นรองเท้าทั้งแผง แผงจะเห็นได้ว่า เขาจะเขียนตลาด A B C D อันนี้มาถึงตัว N แล้วครับ ก็แต่ละโดมนะโดมนั้นก็คือตัว F ครับ เขาบอกว่าเป็นตลาดคนละเจ้าของไล่จากนี้ไป นี่เป็นตัว A ครับ ที่ผมเดินมานี้กลุ่มของตัว A ถึงตัว N ครับไม่เกี่ยวกับล็อกทางด้านซ้ายด้านขวานั้นของเขาต่างหาก ส่วนกลุ่มนี้ก็จะเป็น เครื่องจักสานครับล็อกนี้น่าจะเหมือนเกือบทั้งล็อกเป็นเครื่องจักสานเป็นหมวกเป็นเครื่องมือการเกษตรครับก็เดินมาอีกล็อกหนึ่งก็จะเป็นเสื้อผ้าเด็กและกลุ่มรองเท้าครับ เนี่ยเมื่อก่อนนี้เขาบอกว่าเรียกไม่ได้แต่นี้เรียกได้ แล้วก็ให้ลูกค้าเลือกอยู่ รองเท้าอย่างนี้ขายส่งตกคู่เท่าไหร่ครับ ครับ สองร้อยยี่สิบ เป็นรองเท้าแบรนด์เนมก็ สองร้อยยี่สิบเขาเอาไปขายขายไงบ้าง ก็ราคาสูงอยู่ ถ้าคนไม่รู้สินค้าไม่รู้ แบรนด์ก็คงยากอยู่ ราคาสูง เนี่ยเป็นกลุ่มรองเท้าเขาทั้งแถบครับกลุ่มนี้ ใครอยากได้รองเท้าแบรนด์ไหนยี่ห้อไหนก็มาตรงนี้ได้เลย ดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนใหญ่นะครับ ถนนเส้นเมนของตลาดโรงเกลือ ก็ น่าจะเป็นตลาดใหญ่ที่สุดในเขตนี้เขตทาง ภาคตะวันออก ประมาณนั้น หลังจากที่ผมเข้าเดินชมตลาดจากคลิปที่แล้วก็เดินไม่หมดนะครับเดินไป จุดละล็อกละล็อกเพราะตลาดเนี่ยตามทางยาวของถนนใหญ่นี้ครับประมาณกิโลกว่า แล้วมาที่ผมมาเมื่อกี้เนี่ย แต่ละล็อกแต่ละล็อกมันมีทั้งหมดเจ็ดล็อกครับ ล็อกหนึ่งก็ประมาณเจ็ด กิโลเอ้ยเจ็ด กิโลกว่า แล้วเขาก็จะมีถนนอย่างเงี้ยเป็นเส้นเมนตัดให้ทุก ประมาณสักสามร้อยสี่ร้อยเมตรครับ เพราะหลายถนนผมก็คงจะเดินแต่ถนนเนี้ย ถนนที่ผมถ่ายคลิปเนี่ย พอถนนอื่นก็คงไม่ไปเดินเขาจะเป็นเดินถนนอย่างเงี้ย ก็ตอนนั้นผมขับรถใหญ่มาผมก็เคยนับอยู่มีเจ็ดเจ็ดถนนก็คือหมายความว่ามันต้องเป็นเจ็ดล็อก แล้วก็โดมที่มี A C D ถึง N นะครับ มันก็คงจะมีหลายเจ้ามันก็เป็น โดมขายของแต่ละโดมก็ประมาณสักสองร้อยเมตร ประมาณนั้น ก็มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโดม ทางนี้ก็เจ็ดโดมครับแต่ละถนนแต่ละเส้น ก็รวมกันเป็นแค่เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าโดมประมาณนั้นสินค้าก็อาจจะแตกต่างกันไป ผมก็คงไม่ได้ตามดูไปเยอะขนาดนั้น แล้ว ฝั่งฟากซ้ายของถนน เนี่ยจะเป็นบ้านพักเป็นอะไรเป็นส่วนใหญ่ครับ ของพนักงานเดี๋ยวผมจะพาเดินดูถนนเมนใหญ่นะครับว่ามันมีอะไร ต่างที่ ก็ตลาดโรงเกลือแหละครับแต่ผมไม่ได้เข้าไปในจุด จำหน่ายสินค้าของแหละอันนี้ก็เป็นรถรับจ้างรถรับเอ่อรถรถเช่า